โอเคนะครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับอีเวนต์ใหม่นะครับเพิ่ม Minion General Rampage เนี่ยครับผมเข้าไป ตีกันดีกว่านะ เป็นรูปอะไรวะเนี่ย รูป minion เหรอ นี่คือ minion ใช่ป่ะเนี้ย กำลังยิงอะไรทักอย่างอันนี้ ข้างล่างนี้คืออะไรไม่รู้ โอเค อีเวนต์นี้นะครับผมก็ได้ทำการ test มาประมาณ1,000,000,345 ล้านทีแล้วนะ โอเค ก็ลงตามผมได้เลยนะครับ Ice Golem ไปแล้วก็ Queen นะครับ ลงนางฟ้ามุมนี้นะครับผม แล้วก็ลงไปอีกครับ ลงพลาดนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าทุกคนลงไม่พลาดอ่ะ มันจะดึง ที่กับดักนางฟ้าออกมา2อันเลยนะครับ ถ้าดึงออกมาได้2อันภายในตัวเดียวนะครับ ก็จะนางฟ้าทุกคนก็จะฮิวมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่ Queen ก็จะแบบว่ารอดมากขึ้นเนาะ แต่แค่นี้ก็รอดครับ ไม่เป็นไร ผมตีให้ดูไปเลยนะ โอเค เราก็รอให้ Queen นะครับ ไปตีเจ้าไฟนี้นะ เดี๋ยวพอตีไฟนี่เราจะไปลง King กันนะครับ โอเค พอตีแบบนี้เราก็ไปลง King ได้เลยนะครับ จังหวะนี้ ลงไปด้านบนนะครับ ลงไปปุ๊บนะครับ พอมันเข้าข้างในได้ก็กด skill ได้เลยนะครับแบบนี้ โอเค กลับมาที่ Queen นะครับ Queen ตีนี่นะครับ เราดูจังหวะดีๆนะครับ พอมันใกล้แตกเราก็มาลงน้ำยาค้างคาวที่ Monolith นะ นี้ ครับ Queen เราก็จะมาตีด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้เราก็เพียงแค่รอนะครับ รอมันตีไปก่อนนะครับ โอเค พอ Queen ตีนี้เสร็จนะครับ ลงนักล่าค่าหัว2ตัวแล้วก็ skill Queen เลยนะ ตรงนี้ย้ำว่าต้อง skill Queen นะครับ skill Queen ตรงนี้นะ ป้อมด้านล่างนี้เลยนะ คือถ้ามา skill Queen ตรงนี้นะครับ มันจะไปตีโดนเจ้า ป้อมพูด้านบนนี้นะครับ แล้วทีนี้เราก็ลงแผ่นดินไหว2อันด้านบนนี้ แล้วก็ skill King เอ้ย skill ปู่นะครับ skill King อะไร แค่นี้ครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือคือไม่ต้องใช้นะครับ น้ำยานะฮะ ตรงนี้แล้วก็ปล่อยได้เลยนะครับ น้ำยาก็จะเหลือหนหนึ่งแล้วก็แผ่นดินไหว2นะครับ ตรงนี้ถ้าทุกคนไม่มั่นใจก็สามารถที่จะใช้น้ำยาไปได้เลยนะ ทำไมคิงมัน skin นี้มันคลานแบบนี้วะ โอ้โห แต่ก็ประมาณนี้ครับผมทุกคน